สวัสดีครับ ผมไลท์คุงวันนี้จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดโปรแกรม Roblox Studio แล้วก็สอนใช้งานเบื้องต้นครับผม อันดับแรกเราเข้าไปที่ Google ครับ พิมพ์ไปว่า Roblox Studio ครับผม หรือไม่ก็เข้าลิงก์ใน description ได้เลยครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ Start Creating เลยครับ แล้วก็ Open ยู อาร์ แอล เลยไป ครับผมมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ แล้วก็กด Download Studio ได้เลยครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกไปเลยครับ Run โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอินได้เลยครับ ผมใช้ ไอ ดี Roblox ในการล็อกอินนะครับผม โอเคครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ ผมจะอธิบายแต่ละแถบเลยนะว่ามันคืออะไร อันแรกคือ new ครับผม เอาไว้แบบว่าสร้างแบบใหม่ครับผม มันก็จะมี template ให้เราเลือกลองไปแก้ไขลองไปเล่นดูก่อนได้ครับ ถ้าจะเอาแบบว่างๆเลยก็คือนี่ครับ base plate ครับผม อันต่อมาคือ my game ครับ ก็คือเกมที่เราสร้างไว้นะ คือ map ที่เราสร้างไว้นะครับผม อันต่อมาก็คือ recent ครับผม คือก็คือ map ล่าสุดที่เราไปแก้ไขไว้นั่นเองครับ อันต่อมาคืออันนี้ครับผม อันนี้ก็คือ map ที่เราเก็บไว้นั่นเองครับ เราสามารถเก็บ map ได้ครับ โดยการกดไปที่ map ที่เราต้องการจะเก็บครับ กดคลิกขวาครับ จากนั้นก็มันมีอันนี้ครับ ก็กดอันนี้ครับ แต่ในวิดีโอนี้เราจะดูกันที่ base plate ก่อนครับ โอเคครับผม พอเราสร้าง map มาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มานะครับ อันนี้ก็คือ Roblox Studio นะครับผม ไอคอนของผมกับของคุณตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม เราสามารถแก้ไขในทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนในคลิปหน้าๆแล้วกัน โอเคครับ ต่อมาก็คือวิธีการหมุนนะครับ ก็คือเราต้องคลิกขวาครับผม คลิกขวาค้างไว้ครับ มันก็จะหมุนได้นะครับแบบใน Roblox เลยครับผม ส่วนวิธีการขยับการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับผม เหมือนตอนเราเล่นเกมปกติ แต่มันจะมีปุ่มบินขึ้นกับบินลงขึ้นมาครับ บินลงก็คือ Q ครับผม บินขึ้นคือ E ครับ เราสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อิสระเลยครับผม แต่ถ้าเราอยากที่จะปรับมุมมองให้มันแม่นยำแล้วก็กดตรงนี้ครับผม อันนี้ก็คือข้างหน้าข้างหลังนะครับ เราสามารถหมุนแบบแม่นยำได้ครับผม ตรงนี้ อันนี้ก็คือจากข้างบน จากข้างล่างก็ได้ครับ แบบนี้ แล้วก็ตอนเราเคลื่อนที่มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างไว้นานๆ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ครับผม แต่ถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามันเร็วไปเราก็สามารถที่จะกดชิปค้างไว้ก็ได้ครับ มันก็จะเคลื่อนที่ช้าๆแบบนี้ เอาไว้สำหรับทำโมเดลที่แบบละเอียดมากๆนะครับ แบบโมเดลขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะอธิบายแท็บต่างๆ หก แท็บนี้นะครับผม เริ่มที่อันแรกครับ Home Home นี่ก็คือรวมเครื่องมือที่ใช้บ่อยๆครับ เช่น Select Move Scale Rotate อะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมาคือโมเดลครับผม จะเกี่ยวกับการแก้ไขโมเดลต่างๆครับ เราสามารถสร้างโมเดลจากเครื่องมือพวกนี้ได้เลยครับผม อันต่อมาอวตารนี่คือผมยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่ ต่อมาอันนี้คือ test ครับผม อันนี้คือการ test เกมนั่นเองครับ เราสามารถที่จะ test เกมจากตรงนี้ได้ครับ โดยการกด play ครับ หรือไม่ก็กดปุ่มลัดคือ เอฟ ห้า ครับผม โอเคครับ พอเรากด test มาแล้วมันก็จะเข้ามาสู่เกมแบบนี้ครับผม เหมือนใน Roblox เลยครับ แต่อันนี้ยังไม่มีอะไรเพราะเรายังไม่ได้สร้างเลยครับ และถ้าต้องการจะปิดก็กด stop ครับผม อันต่อมาก็คือ view ครับผม view นี่คือมุมมองครับ เราสามารถแก้ไขพวกหน้าต่างพวกนี้ได้อิสระเลยครับ วิธีการก็คือสมมุติว่าผมไม่อยากให้มี toolbox ตรงนี้มา ผมก็กดติ๊กเอาออกไปแบบนี้ครับผม แต่ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มแท็บอื่นๆเข้ามาเราก็สามารถกดมาได้เลยครับ แบบนี้เช่น Output เนี่ยผมก็กดมาเนี่ย Output นี่ก็ใช้บ่อยนะครับผม แต่แท็บหลักๆที่ใช้ปกติเลยก็คือ Explorer ครับ Property แล้วก็ Toolbox ครับผม หลักๆ โอเคครับ อันต่อมาก็คือ Plugin ครับผม Plugin นี่ก็คือเป็นเครื่องมืออื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่กับ Roblox Studio มาตั้งแต่แรกครับผม เราสามารถที่จะไปโหลด Plugin มาใช้ได้โดยการไปที่ Toolbox ครับ แล้วก็หาตรงนี้ Plugin ครับผม มันก็จะมีทั้ง Plugin ที่ฟรี แล้วก็ Plugin ที่ต้องเสีย Robux ในการซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแท็บทั้ง หก ในคลิปต่อๆไปผมอาจจะอธิบายทีละเครื่องมือเลยครับว่าอันไหนใช้ทำอะไรบ้างนะ โอเคครับ ต่อมาคือ Explorer ครับ Explorer ก็คือที่ที่รวม service ต่างๆไว้นะครับ เราสามารถจัดการแก้ไขอะไรต่างๆใน service นี้ได้ครับผม ไอ้พวกนี้ก็คือ service ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปอื่นๆแล้วกันว่า service แต่ละ service มันคืออะไรนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ Workspace ครับผม Workspace นี่ก็คือโลกในเกมของเราเลยครับ เวลาที่เราจะสร้าง map เราต้องมาสร้างใน Workspace ครับผม เพื่อให้มันโชว์ให้ผู้เล่นเห็นนะครับ สมมุติว่าเรามี part หนึ่ง part แล้วเราไปใส่ไว้ใน service อื่น อย่างเช่น Server Storage เนี่ย มันก็จะหายไปครับจากโลก แต่ถ้าเราจะกลับมาแล้วก็ใส่ใน Workspace ครับผม มันจะโชว์ให้ผู้เล่นเห็นใน Workspace ลืมบอกไป ไอ้พวกแท็บพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้อย่างอิสระเลยครับ โดยการกดคลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลาก เราสามารถลากได้อิสระเลยครับ จะจัดแต่งยังไงก็ได้ครับผม แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นระบบระเบียบเราก็นี่ครับ มันก็มีตรงนี้มา เราก็สามารถเอาไปวางไว้ได้ ลากไปวางไว้ได้ ครับผม ประมาณนี้ครับ อันต่อมาก็คือ property ครับผม property นี่ก็คือคุณสมบัติของ object นะครับ เราสามารถแก้คุณสมบัติของ object ได้ในตรงนี้ครับผม สมมติผมอยากแก้คุณสมบัติของ Camera แล้วกัน ก็คลิกตรง Camera ครับผม มันก็จะมี property ต่างๆ ให้เราแก้ครับ เช่น focus C frame หรือว่าอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ ซึ่งผมจะยังไม่อธิบายในคลิปนี้ละกัน ค่อยอธิบายในคลิปอื่นๆ ผมจะมาอธิบาย property คร่าวๆของ part ครับ อันแรกที่ควรรู้ก็คือ brick color brick color ก็คือสีครับผม เราสามารถที่จะเปลี่ยนสี part ได้อย่างนี้ครับผม เป็นสีเขียวอะไรเงี้ย brick color มันก็จะมีชื่อเฉพาะของสีนะครับผม อันนี้ก็คือ lime green นี้ครับ อันนี้ก็คือ really blue อะไรแบบนี้ครับผม มันจะมีชื่อเฉพาะนะ ส่วนอันนี้คือ color ครับผม ก็คือสีเหมือนกัน แต่เป็นสีแบบว่าไม่มีชื่อเฉพาะครับ เราต้องแก้ไขเอาเองได้เลยครับ เป็นสีที่เราแบบแก้ไขได้อิสระแบบนี้เลยครับผม ต่างจาก brick color ตรงที่ brick color มันจะเป็นสีที่แบบว่ามีมาให้ครับผมแบบนี้ แล้วก็แค่เลือกเอาเองครับ ข้อดีของ brick color ก็คือเวลาเราจะทำแบบแบบว่าเรารีบๆ เราสามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปผสมสีอะไรเอาเองแบบนี้นะครับ เสียเวลา โอเคครับ อันต่อมาก็คือ Cast Shadow ครับ Cast Shadow นี่ก็คือเงาครับผม ถ้าเราเปิดไว้เวลาเรากด run เกมไป มันก็จะมีเงามาครับ ตามดวงอาทิตย์นี่ครับ มันก็จะมีเงาไปครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงาเพราะว่าผมปรับภาพกากไว้ ถ้าเราปรับภาพดีกว่านี้ มันก็จะมีเงาออกมาครับ ถ้าเราไม่ต้องการเงาเราก็ติ๊กออกไปแบบนี้ครับผม แต่ผมแนะนำสำหรับคนที่จะทำ map ที่ไม่ lag ผมแนะนำให้ติ๊กออกไปครับ เพราะว่าถ้ามันมีเงา มันอาจจะ lag สำหรับเครื่องบางคนนะครับ อันต่อมาก็คือ Material ครับ Material นี่ก็คือเหมือนว่าเป็น skin ของ part อันนี้มันเริ่มต้นมาที่พลาสติกครับผม พลาสติกนี่ก็คือเรียบๆครับ ไม่มี skin อะไรทั้งนั้น แต่เราสามารถเลือกปรับได้เป็นแบบนี้นีออน เป็นสีแบบนี้ เป็นแสงออกมาแบบนี้ หรือไม่ก็คอนกรีต สำหรับทำพวก map บ้าน map อะไรพวกนี้ map สร้างบงสร้างบ้านเนี่ย มันจะมี skin ให้เลือกครับผม cobblestone นี่ก็มี แต่สำหรับใครที่ไม่อยากให้ map ตัวเอง lag แนะนำให้เป็นพลาสติกครับผม แต่ถ้าเราต้องการที่จะใส่ skin ให้กับ part เราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า texture ได้ครับ ซึ่งผมจะสอนในคลิปอื่นๆแล้วกัน แล้วก็ map Blox Fruits มันจะมีปุ่มที่เป็นการปรับภาพกากอะครับ low graphic อะไรสักอย่างนี่แหละ หลักการทำงานของมันเลยก็คือ มันจะเป็นการปรับให้ material ของทุก part ในเกมใน map กลายเป็นพลาสติกหมดครับ มันจะลดอาการ lag ได้ค่อนข้างดีครับผม อันต่อมาก็คือ transparency ครับผม transparency ก็คือความโปร่งใสของ part ครับ เราสามารถปรับได้ครับ อย่างนี้ ยิ่งปรับเยอะมันก็จะโปร่งใสมากๆครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันไม่โปร่งใสเลยก็ปรับเป็นศูนย์อย่างนี้ครับผม ถ้าเป็นหนึ่งมันก็หายไปเลยครับ แต่ part นี้ยังอยู่ในเกมนะครับ แต่ว่ามันโปร่งใสจนมองไม่เห็นครับผมแค่นั้น อันต่อมาก็คือ name ครับผม name ก็คือชื่อของ part นั้นๆครับ ทุกๆ object มันจะมี property นี้เหมือนกันครับ ก็คือ name ครับ เราสามารถแก้ไขชื่อได้ครับผมเนี่ย สมมุติผมอยากแก้ไขชื่อของ part นี้เป็นอะไรดี brick แล้วกัน ผมก็พิมพ์ไปครับ brick แล้วก็กด enter ครับผม นี่ครับ มันก็จะมีชื่อ brick แบบนี้ขึ้นมาครับตรงนี้ หรือว่าเราสามารถแก้ไขชื่อจากตรงนี้ได้ครับ โดยการกด double click ครับผม แล้วก็สามารถแก้ไขได้เลยครับผม โอเค โอเคครับผม อันต่อมาก็คือ anchor ครับผม anchor นี่ก็คือการที่เรายึด part นั้นไว้นะครับ สมมติ ผมจะขยับ part นี้ไปอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับ สมมติอันนี้ผมไม่ anchor ไว้นะ ผมก็ผมลอง test ดู จะเห็นได้ว่าพอเข้าเกมมา part ที่เราสร้างไว้มันก็หล่นครับผม เพราะว่ามันไม่ถูกยึดไว้นั่นเอง ถ้าเราไม่ต้องการให้มันหล่น ต้องการให้มันอยู่ที่เดิมของมันไปตลอด แล้วก็กด anchor ไว้ครับ ปรับเป็น anchor ไว้ โอเคครับผมและอันต่อมาก็คือ can collide ครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูก่อน object นี้ปรับ can collide ไว้นะครับ ผมจะมาลอง test ก่อน โอเคครับผม part นี้ก็คือ part ที่เราปรับ can collide ไว้นะครับ ผมจะลองเดินชนดูนะครับ สังเกตได้ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองปรับ can collide ออก ครับผม ผมจะมาปรับ can collide ออกนะครับ เราลองมา test ดู โอเคครับผม หลังจากที่เราปรับ can collide ออกไปแล้ว จะเห็นได้ว่าพอผมเดินชนแล้วมันจะทะลุแบบนี้ครับผม โอเคครับผม ต่อมาก็คือ Toolbox ครับผม Toolbox ก็คือแหล่งรวมสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถ import เข้ามาในเกมได้นะครับ สมมุติว่าผมอยาก import รถมา อย่างนี้ แล้วก็คลิกไปเลยครับ อันนี้ก็กดโอเคไปครับ เห็นได้ว่ามันก็มีรถเข้ามาเลยครับ มาแบบสำเร็จรูปเลยครับ ถ้าเราขี้เกียจทำโมเดลเองเราสามารถไปดึงโมเดลจากพวกนี้ได้ครับ พวกฟรีโมเดล พวกฟรีสคริปต์ก็อยู่ในนี้ครับผม ผมจะลองเล่นดู นี่นะครับพอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โมเดลที่เรา Import มาจาก Toolbox นะครับ เราขี่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ที่มันขี่ได้เพราะว่ามันมีสคริปต์นะครับผม แล้วก็จะสังเกตได้ว่าโมเดลบางอันมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้หมายความว่าโมเดลนี้สร้างโดย Roblox เองเลยครับ สร้างโดยทีมงาน Roblox เองเลยครับ ไม่ใช่สร้างโดยคนอื่น เราสามารถที่จะสร้างโมเดลและเอาไปไว้ใน Toolbox สำหรับให้คนอื่นใช้ได้นะครับ แต่มันอาจจะมีวิธีซับซ้อนนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปอื่นแล้วกัน ข้อควรระวังเลยก็คือโมเดลบางโมเดลมันจะมีไวรัสแอบแฝงมาพอเราเอามาใน map และเราลอง run มันจะทำให้ map เรา lag ครับผม อันนี้ต้องระวัง โอเคครับ ส่วนต่อมาผมจะอธิบายการแก้ไข part คร่าวๆ การทำโมเดลแบบคร่าวๆนะครับ สมมติผมอยากลบรถอันนี้ออกก่อน แล้วก็กำแพงอันนี้ สังเกตได้ว่าเราคลิกเลือกได้แค่อันเดียว มันจะมีกรอบแบบนี้มาเวลาเราคลิกเลือกไป มันจะมีกรอบแบบนี้มา แต่เราเลือกได้แค่อันเดียว เราสามารถที่จะเลือกหลายอันได้โดยการกด Control ค้างไว้ครับ แล้วก็คลิก นี่มันก็จะเลือกสองอันแบบนี้ขึ้นมา เราลากได้ด้วยครับ กดค้างไว้ มันก็จะลากไปแบบนี้ และวิธีการลบก็คือกด delete ครับผม นี่ครับ เรามาดูกันที่ part แล้วกัน part นี่ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่ม part ต่างๆได้ครับ เป็นรูปแบบเรขาคณิตครับ ก็มีวงกลม มีเอ่อทรงกระบอก มีบล็อกธรรมดาครับผม เราจะเริ่มที่บล็อกธรรมดากันก่อน พอเรากดเสกมาแล้วมันก็จะมาหนึ่งชิ้นครับผมแบบนี้ วิธีการเคลื่อนย้ายเราสามารถกดค้างไว้แล้วก็เคลื่อนย้ายวัตถุได้เลยครับผม บางทีเราอาจจะเคลื่อนย้ายพร้อมกับหันหน้าได้ครับ ก็คือกดคลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกขวาค้าง แล้วนี่เลื่อนไปด้วยแล้วก็หันหน้าไปด้วยครับแบบนี้ หรือไม่เราก็สามารถ หรือไม่ก็เราสามารถเคลื่อนย้ายโดยการกด move ตรงนี้ได้ครับผม มันก็จะขึ้นแกน x y z ตรงนี้มาครับ สีแดงก็คือ x ครับผม สีฟ้านี่ก็คือ z ครับผม ส่วนสีเขียวก็คือ y ครับ นี่เราสามารถเลื่อนได้ครับผม สำหรับบางคนพอเลื่อนไปแล้วมันอาจจะละเอียดเกินไปหน่อย ไม่เหมือนของผมนะครับ ของผมแบบนี้เลื่อนไปทีละหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องแบบนี้ วิธีการทำแบบผมก็คือกดโมเดลครับผม แล้วเราก็กดติ๊กถูกตรง move ครับผม แล้วก็ใส่จำนวนช่องที่เราจะเคลื่อนย้ายไปทีละกี่ช่อง สมมติผมเคลื่อนย้ายทีละสองช่อง ผมก็ใส่เลขสองไป ผมก็เคลื่อนย้ายทีละสองช่องแบบนี้ครับผม ทุกแกนเหมือนกันหมดครับ แต่ผมส่วนใหญ่ผมใช้หนึ่งช่อง เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้หนึ่งช่อง อันต่อมาก็คือสเกลครับผม เป็นการปรับขนาดวัตถุครับ เราสามารถเลื่อนนี่ อันนี้แกน Y ครับผม แกน X แกน Z ตามสีครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับเราสามารถแก้ไขขนาดวัตถุได้แบบนี้เลยครับ กดค้างแล้วก็เลื่อนไปแบบนี้ครับผม อันต่อมาก็คือ rotate ครับ rotate คือการหมุนครับผม นี่เราสามารถหมุนได้แบบนี้ครับ แล้วก็เช่นกันครับ rotate การหมุน เราสามารถปรับตรงนี้ได้ สมมติผมติ๊กออกไปแบบนี้ มันก็จะหมุนแบบละว่าละเอียดมากๆครับผม แต่ถ้าไม่อยากให้ละเอียดเราก็กดอันนี้ครับ จะหมุนทีละสิบห้าองศาครับแบบนี้ สามารถกำหนดเลขเลของศาไปได้ครับตรงนี้ ก็เท่านี้ครับสำหรับเครื่องมือในการแก้ไข part เบื้องต้นนะ โอเคครับ ต่อมาผมก็อยากให้ทุกคนลองสร้างบ้านสักหลังหนึ่งก่อน หรือว่าอะไรก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านให้ดูก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆครับผม เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็เสก part มาหนึ่ง part ครับผม แล้ววางนี้ ผมแนะนำให้ปรับ move ตรงนี้ไว้ด้วยครับ มันจะได้ง่ายๆ ในการสร้างครับ มันจะได้ล็อกๆไว้เลย ผมจะสร้างบ้านขนาดเท่านี้แล้วกัน วันนี้ก็มีกำแพงก่อนครับ โอเคครับ ปุ่มต่อมาที่อยากให้รู้ก็คือการ duplicate ครับ หรือว่าการแยกร่างของวัตถุนั่นเอง วิธีการแยกร่างก็คือกดเลือกวัตถุที่เราต้องการจะแยกครับ แล้วก็กด Ctrl D ครับผม เป็นการ duplicate มันก็จะมี part เพิ่มมาอีก part หนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับ แต่จะเห็นได้ว่ามันไม่ปรากฏออกมาในตรงนี้ เพราะว่ามันซ้อนกันอยู่ แล้วก็หมุนออกมาแบบนี้ โอเคครับผม แล้วก็ปรับ ผมก็จะ duplicate มาอีกอันหนึ่ง อย่างนี้ โอเคครับ ตรงนี้ผมจะมาทำเป็นประตูนะ ผมก็ปรับขนาดตรงนี้เอา อย่างนี้ duplicate มาอันหนึ่ง มาประกอบไว้ตรงนี้ duplicate อีกอันหนึ่ง โอเคครับ ได้แล้วประตู ต่อมาผมก็จะสร้างหลังคาแบบง่ายๆนะครับ ก็ duplicate มาอีกอันหนึ่งเลย เขียนไปหน่อย แล้วก็ rotate ให้มันขนานกับพื้นโลกแบบนี้ อุ้ย อันนี้สมมุติว่าเรากดผิดหรือว่าแก้ไขผิดแล้วเราอยากย้อนกลับ เราสามารถกด undo ได้โดยการ Ctrl Z ครับผม เป็นการ undo ครับผม มันก็จะกลับไปแบบนี้นะ โอเคครับ ผมก็จะมาสร้างหลังคาต่อ อันนี้ก็จะขยายขนาดไปหน่อย อ่า อันนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วครับสำหรับบ้านแบบง่ายๆ อาจจะไม่สวยมาก เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเริ่มทำเนาะ แล้วก็จะมาลอง test กันเลยนะครับสำหรับบ้านของเรา โอเคครับผมพอเรามา test แล้ว จะเห็นได้ว่ามันร่วงหมดเลยครับผมบ้านพัง อันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ปรับให้มัน anchor ไว้ มันเลยร่วงแบบนี้ครับผม วิธีการแก้ไขก็คือเราต้องมาปรับ anchor ของทุกชิ้นส่วนในบ้านนี้ก่อน เราจะมาคลิกทีละอันแบบนี้มันก็ช้าใช่ไหมครับ วิธีการก็คือเรากดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด shift ค้างไว้ครับผม แล้วก็กด part สุดท้ายที่เราต้องการเลือก สมมติผมอยากเลือก part สุดท้ายเป็น part นี้ มันก็จะคุมทั้งหมดตรงนี้ แต่ถ้าผมอยากเลือก part นี้ด้วย ผมก็กดไปแบบนี้ครับ เห็นได้ว่ามันก็คุมทั้งบ้านทั้งหลังครับผม เราสามารถที่จะแก้ไข property ของ part หลาย ๆ part ได้ในภายในทีเดียวครับผม โดยการเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็มาปรับ property ที่เราต้องการจะปรับครับผม ผมก็จะปรับ anchor ของทุกชิ้นส่วนอย่างนี้ครับ แล้วก็ปรับไปเลยครับผม ลองมา test ดู โอเคครับผมจะสังเกตได้ว่าบ้านเราก็ไม่พังแล้วครับผม สามารถอยู่ได้ เดินชนได้นี่ โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาปรับแต่งสีของบ้านกัน แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกเลือก part ได้เลย นี่ผมก็เลือกกำแพงทั้งหมดครับ แล้วก็มาปรับสีตรงนี้ ผมขออนุญาตใช้เป็น Brick Color ครับ เพราะว่าจะได้ง่ายๆเนาะเป็นสีฟ้าแล้วกันแบบนี้ อ่า แล้วก็หลังคา โอ้ อันนี้ผมลืมกดไว้ครับอ๋อ อันนี้ผมลืมก็กดไปแล้วก็เปลี่ยนสีแบบนี้ โอเคครับผม แล้วก็หลังคาด้วยครับ หลังคาผมก็เป็นสีแดงแล้วกัน ลองมา test ดู ตรงนี้มันก็จะเกิดอาการ bug bug เล็กน้อย เพราะว่าเราเอา part ไปซ้อนกันครับ มันจะอาจมันจะ bug แบบนี้ ถ้าเราเอา part ไปซ้อนกัน วิธีการแก้ก็คืออย่าไปทำให้ part มันซ้อนกันครับ เราทำให้ part มันชิดกันก็พอ ไม่ต้องให้มันซ้อนกัน เพราะถ้ามันซ้อนกันมันก็จะ bug แบบนี้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำให้ part ที่เราเอามาประกอบกันเสร็จ เราจะทำให้มันกลายเป็นโมเดลชิ้นเดียว เพราะสังเกตสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่ผมต้องการจะเคลื่อนย้ายบ้านหลังนี้ มันจะไปแค่ชิ้นส่วนเดียว วิธีการที่เราจะกดแล้วเราเคลื่อนย้ายไปทั้งหลัง ก็คือการทำให้มันเป็นโมเดลเดียวกันครับ โดยการคลิกทุกชิ้นส่วนแบบนี้ แล้วเราก็กดคลิกขวาครับ กดไปที่ Group as Model ครับผม หรือไม่เราสามารถ Group โดยการกด Ctrl G ครับ มันจะเป็นโมเดลเดียวแบบนี้ครับผม แล้วก็สามารถแก้ไขชื่อได้ครับ เป็น House อะไรอย่างนี้ โอเคครับผม เราสามารถเซฟแบบที่เราสร้างไว้โดยการกดตรงไฟล์ครับผม แล้วก็ไปที่ Save to File ครับผม หรือเราสามารถ Save to Roblox ได้ครับ เป็นการเซฟไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox แต่ผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซฟเป็นไฟล์ไว้ในเครื่องเราก่อน เราก็กดไปครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ครับ มันจะตั้งชื่อว่า House แล้วกัน ครับผมแล้วก็กด save ไปเลยครับ สกุลไฟล์มันก็จะเป็นไฟล์ อาร์ บี เอ็กซ์ แอล นะครับ คือเป็นไฟล์ Roblox Studio ครับผม พอเรากด save ไปปุ๊บ เราสามารถกดออกได้เลยครับ แล้วก็เวลาที่เราจะกลับมาสร้าง map ต่อก็คือ เราสามารถกดไปตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะไปอยู่ในเดสก์ท็อปครับ มันเป็นไฟล์เดียวกับ สังเกตได้ว่ามันจะโลโก้เดียวกับ Roblox Studio ครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องกดเข้า Roblox Studio กดเข้าตรงนี้ไป นี่มันก็จะมาที่หน้านี้เลยครับ เราสามารถมาแก้ไขอะไรต่อได้เลยตามใจชอบ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปแรกในช่องของผมครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าอยากด่าอยากคอมเมนต์อะไรก็เชิญเลยครับ ตามใจชอบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่าง โอเคครับผม ก็ขอบคุณครับ